จาดีดาดีดา จาดีดาดีดาอยู่ด้วยกันที่บ้านพระรามสี่
กลับมาอยู่กันต่อนะครับกับบ้านพระรามสี่วาไรตี้ข่าวครับเชื่อว่าชีวิตของแต่ละคนนั้นคงถามหานะครับว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าทิศทางที่เราเดินไปนั้นเป็นทางที่ถูกต้องครับจนวันหนึ่งมีคุณครูท่านหนึ่งครับได้จัดทำหนังสือที่มีชื่อว่าเข็มทิศชีวิตครับและวันนี้ครบรอบสู่ปีที่สิบของคุณครูท่านนี้ครับครูอ้อยฐิตินาถ ณ พัทลุงสวัสดีครับครูอ้อยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะครู
สวัสดี
ค่ะ
อ้อยต้อนรับ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ
สู่บ้านพระรามสี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ถ้าใครเป็นแฟนบ้านพระรามสี่เนี่ยจะทราบว่าได้เคยเรียนเชิญครู
อ้าว ครับ
ค่ะ
อ้อยมาครั้งหนึ่งแล้ว
มาพูดคุยกัน
ครูอ้อยบอกมี feedback ดีนะเออรู้สึกดีใจ
อืม
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยในวันนี้เนี่ยเป็นเอ่ออีกหนึ่งวันที่อยากเชิญครูอ้อยมาพูดถึงหนังสือเล่มเล็ก
ครับ
ๆเพราะปกติคนที่ติดตามเป็นแฟนคลับครูอ้อยมานานเนี่ย
อ่า
หนังสือเยอะมาก
หนังสือจะเล่มใหญ่
ใช่ค่ะ
เล่มจะค่อนข้างหนาหน่อยนะ
ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
คะ
เล่มจะอย่างนี้
วันนี้มีเล่มเล็กๆอ่ะก่อนอื่นได้ครูอ้อยทักทาย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แฟนๆบ้านพระรามสี่ก่อนนะคะ
ค่ะก็ยินดีที่ได้เจอค่ะวันนี้จะมาบอกเคล็ดลับว่าเราอะค่ะจะทั้งรวยแล้วก็มีความสุขได้ยังไง
อืม ครับ
ด้วยวิธีเปลี่ยนสิ่งที่อยู่ในหัวของเราอะค่ะ
ครับ
อืม
เพราะว่าทุกคนนะคะชีวิตของเราอะค่ะภายนอกอะค่ะเป็นกระจกสะท้อนสิ่งที่เราคิดอยู่ภายใน
อ่า ครับ
ค่ะ
วันนี้ค่ะถ้าเราเดินไปตามท้องถนนหรือเจอเพื่อนร่วมงานใช่ไหมคะ
อืม
ทุกคนจะอยากรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตจังเลยคุณผู้ชม
อ่า
อืม
คิดไว้นะคะว่าอยากเปลี่ยนอะไรบ้างในชีวิตที่อยาก
ครับ ครับ
อืม
ให้มันดีขึ้น
อ่า
ค่ะ
เหมือนกับเราอะค่ะ ถ้าเราจะซื้อตั๋วสักอย่างหนึ่งจะเดินทางไปที่ไหนเราก็ต้องบอกว่าอยากไปไหน
อืม
แ
อ่า
อืม
ต่ตอนนี้คุณผู้ชมหลายคนนะคะอาจจะกำลังไม่ได้ตีตั๋วในชีวิต
อ่า
ว่าวันที่ปาฏิหาริย์เกิดหรือชีวิตที่ต้องการอะ
อ่ะ
อยากเห็นอะไรในชีวิตการบอกว่า
อืม
คือ
รวยเฉยๆมันไม่มีความหมายนะคะ
แปลว่าเหมือนตอนนี้ยังเดินไม่มีทิศทางอยู่เลยจะขึ้นรถก็ยังไม่รู้ว่ารถไปจอดที่ไหน
เออ จริงๆแล้วอะค่ะสมมุติว่าถ้าเราถามกันตอนนี้เลยใช่ไหมคะถามคนที่กำลังนั่งดูอยู่ก็ได้ว่าวันที่คุณชอบที่สุดในชีวิตอะเคยคิดภาพเอาไว้หรือเปล่า
อ่า อ่า อืม ครับ
อืม
ว่ามันเป็นยังไงบางคนอาจจะพูดไว้กับกำกวมกับตัวเองว่าเอออยากจะมีความสุขแล้วก็รวยแล้วมันวัดกันยังไงที่รู้
ครับ
เออ
จะรู้ว่าคุณรู้หรือยังว่าตอนนี้คุณอาจจะมีความสุขที่สุดอยู่แล้วก็ได้
อ่
รวยหรือยัง
หรือ
า
หรือมีความสุขที่สุดหรือยังอืม
รวยอยู่แล้วก็ได้ ใช่ค่ะเหมือนกับว่าถ้าเราจะไปซื้อตั๋วเครื่องบินใช่ไหมคะเราไม่สามารถบอกว่าไปที่ไหนก็ได้
ครับ อืม
ไปสักที่หนึ่งก็ได้แล้วชีวิตเราเราจะปล่อยโดยไม่ชัดเจนกับสถานที่ที่เราอยากจะไปได้ยังไง
ครับ
อืม
มันก็เสียเวลาเนอะ
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะฮะถ้าย้อนกลับไปครับก่อนหน้านี้สิบปี
ค่ะ
สรุปเรื่องของชีวิตคุณอ้อยง่ายๆคือผู้หญิงคนนี้เคยติดหนี้อยู่ร้อยกว่าล้านนะครับเคลียร์หมดภายในสองปี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สร้างทุกอย่างขึ้นมาใหม่ออกหนังสือมาแนะนำวิธีการใช้ชีวิต
ค่ะ ค่ะ
ที่ชื่อว่าเข็มทิศชีวิต
ใช่ใช่ค่ะ
ถึงทุกวันนี้วันนี้จะครบรอบสิบปีแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ได้มีแค่นั้นนะมีการเปิดทอล์กด้วยนะคะ
อ่า โอ
ค่ะ
เป็น้ทอล์กโชว์ที่ประสบความสำเร็จโอ้ยบัตรเต็มนะ
อ่ะ
ค่ะ
คือบัตรเต็มไม่ได้ไม่ใช่เหลือนะคะ คือบัตรนี่คนแทบจะมาเบียดกัน
อ่า
ค่ะ
แล้วก็มีแต่คนเรียกร้องด้วย
อ่ะงั้นทีละเรื่องกันเลย
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นความสุขของครูอ้อยแล้วหรือยังคะ
มากๆใช่ค่ะมากๆในช่วงเวลาสิบเออจริงๆแล้วครูอ้อยอะค่ะบอกคนเรื่องแนวทางชีวิตตั้งแต่วันที่ครูอ้อยรับมรดกมาร้อยล้านไม่ได้เป็นเงินแต่เป็น
ครับ เป็นหนี้นะเป็น
เดี๋ยวมรดก
หนี้รับมรดก
หนี้สิน
นี่นะเออ
มาใช่ค่ะแล้ว ค่ะแล้วมันบอกเป็นหนี้มาร้อยล้านแล้วจ่ายหนี้หมดใช่ไหมคะ
ครับ
ก็อยากให้คนอื่นนะคะตอนนี้คุณผู้ชมหลายคนอาจจะเครียดอยากจะฆ่าตัวตายด้วยเงินหนี้แค่สามหมื่นก็ได้
อ่าถูกครับ
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะทำไมคนบางคนอ่ะถึงไปปฏิบัติธรรมแล้วจ่ายหนี้ได้แต่
อืม
อืม
บางคนอ่ะจ่ายหนี้ไม่ได้เพราะว่ามันมีปมบางอย่างในชีวิตของเขา
ครับ อืม
ที่มันกั้นเขาระหว่างชีวิตที่เขาต้องการกับสิ่งที่เขาเป็นในขณะนี้
ครับ ปมนั้นนี่เขาผูกไว้เองหรือว่าเขาไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงครับคุณอ้อย
จริงๆแล้วอะค่ะในศัพท์ทางพุทธอะค่ะเรียกว่าทิฏฐาสวะคือเป็นสิ่งที่ถูกบ่มเพาะโดยความเชื่อของเรา
อ่า ครับ
อืม
เช่นคนจำนวนมากค่ะเติบโตมาแบบเชื่อว่าคนรวยนิสัยไม่ดี
ค่ะ
อืม
การมีเงินแปลว่าเราต้องเห็นแก่ตัวหรือโกงคนอื่น
ครับ
เออ
หรือบางคนเชื่อว่ารักแท้ไม่มี
ค่ะ
สิ่งที่เราเชื่อค่ะกำหนดสิ่งที่เรามองเห็นเพราะว่าระบบในหัวของคนนะคะมันมีสิ่งที่ชื่อว่า
อ่า
อาร์ เอ เอส หรือ Reticular Activating System เหมือนเรดาร์ค่ะเรียก
ครับ อ่
อันนี้
ง่าย
า
คือทางวิทยาศาสตร์พิสูจน์มาเลยนะ
ๆทางวิทยาศาสตร์พิสูจน์มาเลยใช่ค่ะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราเชื่อว่าสิ่งนี้มีอยู่จริงเรา
ค่ะ
ครับ
ก็จะมองเห็นถ้าเรารู้จักสมมุติว่าคุณผู้ชมไม่รู้จักว่าครูอ้อยหน้าตาเป็นยังไง
อืม อืม
ต่อให้คุณผู้ชมเจอครูอ้อยนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างทางด้วยกันคุณผู้ชมก็จะไม่เห็น
นึกไม่ออกอืม
ค่ะเหมือนกันนะคะโอกาสที่ดีเงินทองที่มันปูอยู่ทุกอนูในชีวิตของเราความรักที่ดีอ่ะมีอยู่ทุกจุดเลยแต่ถ้าคุณผู้ชมค่ะไม่เคยเชื่อมันก็จะไม่สามารถมองเห็นแม้กระทั่งมันมาอยู่ตรงหน้า
ครับ อ่า เดี๋ยวนะครูอ้อยพูดโดนใจมากเลย
ค่ะ
อืม
เมื่อกี้ครูอ้อยยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าไม่เคยเจอครูอ้อยมาก่อนนั่งติดกันก็ไม่รู้จักหรอก
ค่ะ ใช่ค่ะ
เหมือนกันก็คือว่าถ้าเราไม่เห็นว่าช่องทางหรือว่าเงินเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
เพราะเราไม่เชื่อมันมีอยู่จริง
ใช่ค่ะ
วันหนึ่งเราไปเดินผ่านเราก็ไม่รู้ว่าเราเดินผ่านกองเงินกองทอง
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเรารู้ก่อนจิตเรารู้
ใช่ค่ะ
เราก็จะจับมันได้
จับมันได้
อืม
ค่ะ
อ๋อ
น่าสนใจมากๆแต่
อ่ะ
ใช่ค่ะ
ครูอ้อยได้เดินทางไม่ว่าจะเป็นหนังสือต่างๆเนี่ย
ค่ะ
มาแล้วเยอะมากใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะใช่ค่ะ
นับจำนวนหนังสือคิดว่าในใจในชีวิตเคยเคยมโนไว้ก่อนไหมคะว่าเราจะออกหนังสือสักกี่เล่ม
ไม่เคยคิดเลยค่ะอันนี้เผื่อท่านผู้ชมอะค่ะวันที่ครูอ้อยเขียนหนังสือเล่มแรกอะค่ะแล้วเดินไปสมัครกับสำนักพิมพ์ใช่ไหมคะ
ครับ อืม ครับ
สำนักพิมพ์พูดกับครูอ้อยว่า
ว่า
หนังสือแบบนี้ไม่มีคนอ่านหรอก
อ่า
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่ค่ะค่ะเล่มหนึ่งเข็มทิศชีวิต
นั่นคือเล่มหนึ่ง เล่มหนึ่งแต่ว่าที่ผมมีเนี่ยหน้าหน้าปกไม่ใช่อย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะไม่ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นพิมพ์พิเศษเป็นเซต box set
ค่ะ เป็น box set ค่ะ
นะฮะ นะครับถ้าเป็นเล่มแรกเนี่ยจะมีแบบ วงรีตรงกลางอ่าเป็นแฟนตัวจริง
ค่ะอันนี้รวมเล่มหนึ่งถึงเจ็ดค่ะ
นะฮะซึ่งแต่ละเล่มเนี่ยนะครับผ่านมาสิบปีเนี่ยครูอ้อยมีรวมเล่มเจ็ดเล่มด้วยกันอยู่ในกล่องแบบนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็น box set
ค่ะ
มี ดี วี ดี ให้ด้วย
อืม
ค่ะ
แต่วันนี้ครับจากเล่มละร้อยกว่าบาท
ค่ะ
ครูอ้อยมีอีกเล่มหนึ่งเป็นเล่มเล็ก
นี
ค่ะ
เขียนมาพิเศษ
่ อันนี้เป็นฉบับกระเป๋าเลยนะคะ
ค่ะ
มาดูสีก่อนนะดูสีก่อนนะฮะดู
มายังไงคะเนี่ย
ค่ะ
ด้านในนิดนึงนะครับพิมพ์สี่สีนะครับรายละเอียดต่างๆถ้าผมไม่ได้ซื้อ
ค่ะ
หนึ่งถึงเจ็ด ออกมา
ค่ะ
ถามนิดนึงครับครูอ้อยผมอ่านรู้เรื่องไหม
อ่านรู้เรื่องในเงิน ยี่สิบเก้า บาทค่ะ
ถูกด้วย
ยี่สิบเก้าบาท
ยี่สิบเก้า บาทแล้วก็ใช้เวลานิดเดียว คือในชีวิตคนเราอะค่ะ
อืม
เรามีหน้าที่ต่อโลกที่จะทำให้คนอื่นอะได้รับสิ่งดีๆแบบเราร้อยก็เลย
ครับ อืม
อืม
คิดว่า สิบ ปีแล้วอะที่เราผูกพันกับคนไทย ทำยังไงเนาะที่เอ่อ โค้ชมีแฟนคลับเป็นวินมอเตอร์ไซค์คนขายลูกชิ้นปิ้งแม่ค้าในตลาดเยอะมากอะค่ะ
ครับ อ่า
แล้วเขาก็บอกว่าบางทีต้องไปยืนอ่านในแผงหนังสือ
อ่า
เราก็เลยคิดว่าถ้าเราไม่คิดมันก็จะเป็นไปไม่ได้ ต้นทุนการพิมพ์ ผู้จัดจำหน่ายมันจะแพงใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
โค้ชก็ ตั้งขึ้นมาเลยว่ามันต้อง ยี่สิบเก้า บาท ทุกคนสามารถซื้อแจกใครก็ได้ทั้งหมู่บ้าน
อืม นี่ก็คือเหมือนกับโจทย์ที่ครูอ้อยตั้งไว้เมื่อกี้เราต้องตั้งไว้ก่อนตั้งเป้าหมายก่อนนะ
ตั้งไว้ในใจ ใช่ ใช่ค่ะ
เราอยากทำหนังสือที่ทุกคนอ่านได้ราคาประหยัด
ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วออกมาได้จริง
แล้วมันก็จะทำให้เกิดได้ครูอ้อยเล่าเรื่องนี้ค่ะ
ๆ
เพื่อให้คุณผู้ชมอะค่ะคิดเอาไว้ในใจเลยว่าคุณผู้ชมอยากให้อะไรอะปรากฏขึ้นในชีวิตของคุณผู้ชม
เออ ครับ
อืม
เช่นสมมุติว่าเราอาจจะพยายามที่จะบอกตัวเองว่าฉันไม่ต้องมีเงินหรอกฉันจนก็ได้คนรวยไม่ดี
เออ
แต่ถ้าวันนี้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ของเราเกิดไม่สบาย
ครับ
เราจะทนกับตัวเองได้ไหมคะถ้าเราไม่มีเงินที่จะรักษาท่านให้ดีที่สุด
อืม
หรือเกิดลูกของเราต้องการไปเรียนโรงเรียนที่ดีที่สุดแล้วเราส่งเขาไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นครูอ้อยจะบอกว่าคุณผู้ชมค่ะสามารถที่จะเป็นคนดีด้วย
อืม
แล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นมหาเศรษฐีที่ใจบุญ
อืม
แล้วก็ทำประโยชน์ให้กับคนได้ด้วย
นี
ค่ะ
แปล่ว่าก่อนอื่นเลยเราต้องเปิดใจเราเองก่อน
ใช่ค่ะ
ในเล่มนี้มีวิธีการไหมครับคุณอ้อยครับ
ใช่ค่ะ ในใน ยี่สิบเก้า บาทเนี่ยค่ะ จะบอกคุณผู้ชมทุกอย่างเลยตั้งแต่ว่าวิธีวางใจตอนครูอ้อยจ่ายหนี้ร้อยล้านได้
อ่า
ว่าระบบการคิดอะค่ะทำยังไงถึงทำได้สำเร็จ
ครับ อ่า
พอเราอะค่ะใจเราไม่เป็นทุกข์แล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าความทุกข์ค่ะคุณผู้ชมไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลย
ครับ
มีแต่สร้างปัญหา
อืม
แต่มนุษย์อะค่ะคิดว่าถ้าฉันมีปัญหาฉันก็ต้องมีความทุกข์สิ
อืม
ค่ะ
แต่พวกเราเคยใช่ไหมคะ เวลาที่เรามีปัญหาเราจะตัดสินใจผิด คิดอะไรไม่ออกแล้วก็สร้างปัญหาเพิ่มเพราะฉะนั้นนะคะท่อนหนึ่งจะบอกวิธีการทำให้ใจเราพ้นจากความทุกข์ก่อน
อ่า ครับ
อืม
แล้วท่อนที่สองอะค่ะก็จะบอกว่าปมอะไรในชีวิตคุณผู้ชมที่ทำให้คุณผู้ชมเกลียดเงินบอกตัวเองว่าอย่ารวยเลยทำให้คนอื่นรวยเถอะแต่ความรวยไม่เหมาะกับฉัน
อืมอืม ครับ
อ้าว
วันนี้ค่ะประเทศไทยของเราอ่ะต้องการให้คนไทยทุกคนนะคะ
ครับ
ลุกขึ้นมาเข้มแข็งทำชีวิตของเราให้แข็งแรง
อ่า
ประเทศของเราอ่ะจะได้เป็นมหาอำนาจทางจิตวิญญาณทางความคิด
อ่า
ในทุกๆทางเ
ครับ
ค่ะ
พราะฉะนั้นนะคะการคลายปมก็คือว่าสิ่งที่พ่อแม่ของเราอาจจะทำบางอย่างโดยที่เขาไม่รู้ตัว
อืม
อืม
แล้วคุณผู้ชมคิดว่าไปตัดสินแบบเด็กๆอะค่ะว่าเราไม่เป็นที่รัก
อืม
พ่อกับแม่อาจจะเคยพูดว่าทำไมลูกไม่เรียนให้เก่งกว่านี้ลูกสู้พี่สู้น้องไม่ได้เปรียบเทียบเรากับลูกของเพื่อนบ้าน
อืม อ่า เราก็เลยติดว่าเราอาจจะแพ้เข้ามาตลอด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหรือว่า
ในใจเรา
ทิ้งเราไว้เอาไปให้คนอื่นเลี้ยง
อ่า
ความรู้สึกเหล่านั้นนะคะสมองของเด็กยังไม่เติบโตเต็มที่อะค่ะเด็กตัวเล็กๆอาจจะตัดสินว่าฉันไม่เป็นที่รักฉันไม่คู่ควรกับสิ่งดีๆ
ครับ อ่า
อืม
ทำให้คุณผู้ชมสังเกตไหมคะเวลาที่คุณผู้ชมได้อะไรที่ดีๆอะแล้วคุณผู้ชมอะ ผลักมันออกไป
ครับ
อืม
พอมีเพื่อนดีก็ผลักออกไปหรือแล้วไปเชิญโจรเข้ามาในชีวิต
อ่า
อ๋อ
คนที่เอาเปรียบเคยไหมคะน้องซีคุณอามคนที่เอาเปรียบเราทำร้ายเราเราไปเชิญเขาเข้ามาในชีวิต
อ่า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  ครับ
พอสิ่งดีๆจะเข้ามาปุ๊บคุณผู้ชมเคยไหมคะทำให้คนอื่นรวยแต่ทำให้ตัวเองรวยไม่ได้
ครับ
แล้วเวลาที่คิดเรื่องฟรีโอ้โหคิดกันเก่งมากเลยแต่พอจะคิดให้ชีวิตตัวเองพ่อแม่ลูกมั่นคงอ่ะใบ้รับประทานนะคะ
อืม อ่า
ค่ะ
แล้วก็คิดไม่ออกกลไกเหล่านี้ค่ะมันเกิดขึ้นจากจิตใต้สำนึกของเรา
อื
ที่เราอะค่ะไม่ยอมเชื่อว่าเราอะดีพอแล้วก็คู่ควร
ม ครับ
พอทำให้คนอื่นเราก็เลยทำเก่งเพราะฉะนั้นอะครูอ้อยสรุปขั้นตอนพร้อมให้ลิงก์
ครับ
YouTube ว่าคุณผู้ชมไปกดดูฟรีก็ได้
อืม
ค่ะ
พอคุณผู้ชมคลายปมคุณผู้ชมก็จะได้ไปดูแลพ่อแม่ให้ดีดูแลลูกให้ดีแล้วก็มีความสุข
นี่
ครูอ้อยครับผมฟังแล้ว
นี่คือสิ่งที่รวมหมด
ใน
ค่ะ
อืม
นี้รวมไว้เบื้องต้นใช่ไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เรานอกจากมาพูดถึงเรื่องของหนังสือเล่มนี้ยี่สิบเก้าบาทนี่หาซื้อที่ไหนนะครับคุณอ้อย
ค่ะ ค่ะ เออเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ
เซเว่นมีแล้ว
เซเว่นอีเลฟเว่นเขาช่วยเหลือทำให้
ซื้อง่ายด้วย
อ่ะ
มันเกิดขึ้นได้
คือนอกจากเล่มนี้ที่จะมาคุยกันแล้วเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเรามีประเด็นที่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ครูอ้อยก็มีเปิดเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับสัมมนาในการทอล์ก
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันจะเริ่มยังไงหรือครูอ้อยมีตัวอย่างของบุคคลที่เข้าคอร์สกับครูอ้อย
ค่ะ
แล้วมีผลที่ดีขึ้นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะ ก็คือห้องเรียนเข็มทิศชีวิตอะค่ะเกิดขึ้นจากการที่ครูอ้อยอะเจอเจอกับคนเยอะใช่ไหมคะแล้วครูอ้อยก็เห็นว่าทำไมคนไทยอะจะต้องไปสัมมนากับฝรั่ง
อืม ครับ อืม
ฝรั่งรู้อะไรเหรอที่เราเสียเงินเป็นล้านๆเลยไปเรียน
ครับ
อืม
ที่ต่างประเทศกันใช่ใช่ค่ะจริงๆศิลปินดาราค่ะไปเรียนกันเยอะมาก
อ่านี่มีอาตุ๋ยไปด้วยนะฮะ ครับ
เพราะว่าเนี่ย
แล้วไม่ได้มีแค่ผู้หญิงใช่ไหม
คนนี้เป็นคู่นักธุรกิจหลายพันล้านเลยนะคะเป็น
ค่ะ
อ่า
โรงงานผลิตกระดาษหลายพันล้านคนนี้เป็นเจ้าพระยามหานครค่ะ
อันนี้เพื่อนผมนี่ครับ อันนี้เพื่อนผมครับคู่นี้เพิ่งแต่งงานกันไปครับ
ใช่เพื่อนคุณอา ใช่ค่ะค่ะ
อ่าคุณป๊อปกับคุณติ๊กนะฮะอ่า
ค่ะ อันนี้น้องนนท์ช่องสามกับอาตุ๋ยค่ะ
เอาน้องนนท์นะฮะอ่านักแสดงช่องสามทุกทีจะเห็นหัวฟูฟู
ใช่ค่ะเมื่อกี้เป็นภาพคุณอุ้ยลุงอ้วนนะคะ
นะฮะ ฟูดิน อ่า ครับ
คนนี้เป็นแอร์โฮสเตสที่วันแต่งงานเจ้าบ่าวเดินออกไปจากงานแต่งงาน
โห
ด้วยความรู้สึกว่า
คือหมายถึงว่า
ฉันไม่แน่ใจแล้วว่าฉันอยากจะแต่ง
เป็นคู่เจ้าบ่าวเจ้าสาว
ใช่ค่ะ
แล้วเจ้าบ่าวเดินออกไป
ใช่ค่ะซึ่งญาติเนี่ยเต็มงานเลย
แล้วเขากลับมามีพลังชีวิต
ความสุขได้ อันนี้อาตุ้ยนะคะอาตุ้ยออกไปแชร์ว่าทันทีที่อาตุ้ยกลับไปคลายปมอะค่ะ
อ่า ครับ
แล้วก็ได้ยินความรักของพ่อแม่ค่ะอาตุ้ยกลายเป็นนักธุรกิจที่ทำยอดขายร้อยล้านได้อย่างง่ายดาย
อืม ครับทุกวันนี้
ด้วยคอลลาเจนเพียวพลัสของอาตุ้ยนะคะ
ขับซุปเปอร์คาร์ส่งคอลลาเจนเพียวพัทนะฮะ นะฮะโอ้
ค่ะอาตุ้ยแล้วอาตุ้ยกลับไปให้อภัยคนบางคนที่เคยทำร้ายอาตุ้ยตุยอะค่ะ
อืม
อืม
อาตุ้ยอะเพิ่งได้เห็นว่าตัวเองอะ ไม่ไว้ใจมนุษย์จากเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ครับ
ค่ะแต่คนเราอะค่ะเราไม่ควรจะมีชีวิตอยู่โดยขาดศรัทธาในเพื่อนมนุษย์นะคะ
โอ้
การขาดศรัทธาในเพื่อนมนุษย์
ใช
ครับ
่
มันฟังดูเข้าใจยาก
นั่นครูเงาะใช่ค่ะครูเงาะรสสุคนเอ่อ acting coach ค่ะ
อ๋อมีครูเงาะด้วย ผมถามนิด นึงครับครูอ้อยครับ
ค่ะ
ที่เราเห็นภาพเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการที่ไม่ใช่แค่ครูอ้อยจะสอนจะบอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่จะมีผู้ร่วมหรือว่านักเรียนเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มาคุย
ค่ะ
มาอธิบายด้วย
ก็คือบางอันนี้น้องแอร์เป็นนักแสดงนั่นน้องก้อยรัชวิน
อ๋อ
คือทุกคนนะคะในชีวิตไม่ว่าแต่ละคนจะเป็นรวยประสบความสำเร็จหรือ
ค่ะ
ครับ
มาจากอาชีพอะไรอะค่ะ
อืม
มันจะมีเรื่องราวบางเรื่องที่ติดค้าง
ครับ
เราสามารถฟังจากคนอื่นก็ได้ หรือบางคนที่ที่เขาพร้อมเขาก้าวข้ามเขาอยากทำบุญด้วยการให้ให้ความคิดเป็นทานอย่างเงี้
อืม ครับ
ค่ะ
ยค่ะเขาก็จะออกมาแบ่งปันกับคนอื่น
อืม
เพราะว่าอย่างคุณอุ้ยรวิวรรณจินดาใช่ไหมคะเขาก็เจออะไรหลายอย่างอันนี้เขาออกมาแชร์ออกสื่อแล้วครูเล่าได้นะคะ
ครับ ครับ
คุณอุ้ยประสบปัญหาถึงขนาดต้องติดล้มละลาย อยู่ในสถานะล้มละลายทั้งทั้ง
ค่ะ
อืม
ที่ถ้าแฟนคลับรู้ว่าเงินนิดเดียวแฟนคลับลงขันให้ก็ได้
ครับครับใช่
แต่ในวันหนึ่งคุณอุ้ยพูดออกสื่อเลยว่าเขาลืมไปว่าตัวเองเป็นใคร
ครับ
อย่างนักธุรกิจคู่เมื่อเมื่อกี้นี้นะคะ
ครับ
อืม
ทำธุรกิจหลายพันล้าน แต่ในวันที่เขาลืมไปว่าตัวเองเก่งแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ทำให้ตัวเองอะแทบจะอยู่ในสถานะที่เกือบจะล้มละลายได้เช่นเดียวกัน
อืม ครับ อืม
ค่ะ
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมหลายคนนะคะอาจจะเจอปัญหาเรื่องความรัก
ครับ
การเงินเพื่อนโดนคนทรยศหรือแทงข้างหลัง
อืม อืม
อืม
แต่เราจะต้องไม่เสียศรัทธาใน
ครับ
ความเป็นมนุษย์ของคนอื่น
อืม
ไม่อย่างนั้นเราจะไม่มีชีวิตเลย
ครับผม
ค่ะ
หมายถึงว่าเราอาจจะรู้สึกแย่กับคนอื่นได้แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ต้องรู้สึกแย่กับทุกๆคนที่เกิดขึ้นบน
ใช่ค่ะ ใช่ใ
อืม
โลกนี้เป็นมนุษย์เหมือนกัน
ช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะมีความรักดีๆ มีโอกาสดีๆอะรอเราอยู่เยอะมากอย่างในห้องเรียนเนี่ยค่ะก็มีเอ่อคุณผู้หญิงคนหนึ่งอะค่ะเขาอาจจะเอ่อ
ครับ
มาเรียนชื่อน้องกวางตัวอ้วนนิดนึงอะค่ะ
ครับ อืมอืม
เขาก็บอกว่าเขาอะไม่ได้ ไม่เคยคิดเลยว่าเขาอะตัวอ้วนเขาเห็นเสมอว่าเขาอะมีคุณค่าแล้วดี
อืม
แต่ตอนแรกค่ะเขาเป็นข้าราชการที่เบื่องานคุณผู้ชมตอนนี้หลายคนอาจจะคิดว่าฉันเบื่องานจะตายอยู่แล้ว
ครับ
คุณอาร์มคุณ
อ่า
อืม อ
ซีนึกออกใช่ไหมคะ
ครับ
ืม
แล้วฉันน่ะไม่ได้รวย ฉันจะสร้างฐานะได้ยังไง
อืม
น้องกวางคนนี้ค่ะเขาจากเป็นข้าราชการ เขามาเรียนแล้วเขาเห็นภาพว่าตัวเองรวย แล้วลงมือทำขายครีม กวนครีมผลิตครีม
ครับ
อืม
วันนี้เขามีเงินหลายสิบล้านบาทคนนี้นะคะ
อื
แล้วก็ภายในเวลาแป๊บเดียวอะค่ะเขาสร้างตึกริมถนนพหลโยธินหลายหลัง
ม ครับ
ว้า
อ่า
ว
แล้ววันนี้จากตอนแรกที่มีเงินติดกระเป๋าอะมาเรียนแค่ ห้าพัน บาทอะค่ะ
ครับ
วันนี้เขามีรายได้ต่อเดือนหลายล้านนี่ซื้อทองเป็นหลายกิโลไปฝากแม่
อือหื
โอ้โห
ค่ะในวันแม่ที่ผ่าน
อ
แล้วเขาก็มีความภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นในปัจจุบัน
มา
ครับ
นี้มาก
ใช่บอกเคล็ดลับไหมคะ
คืออะไรคะ
ได้ครับ
ความรวยของทุกคนนะคะเริ่มที่ความกตัญญูต่อพ่อแม่
ค่ะ
ถ้าพวกเราอะค่ะรู้สึกว่าเรากอดพ่อแม่ไม่แนบแน่น เราไม่เห็นว่าเราเป็นที่รักจากใจจริง แล้วพอเราเอ่อพ่อแม่พูดอะไรนิดนึงเรากินหัวพ่อแม่เป็นอาหารว่างอะค่ะ
ก็คือพูดจาที่จะไม่ไม่เห็นหัวขออภัยนะ
ค่ะ
กิน
ฮะ
ใช่ค่ะใช่
หัว
คือพูดกับคนอื่นดีได้แต่กับพ่อแม่หรือคนใกล้ชิดกลายเป็นพูดจาไม่ดีทำร้ายจิตใจท่าน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ หรือพอพ่อแม่เตือนอะไรนิดหน่อยเราโมโหขึ้นมาเราไม่ต้องโทษว่าตัวเองผิดนะคะแต่ให้เราอะค่ะกลับไปให้อภัยตัวเองและพ่อแม่คือเข้าใจท่านนะคะ
ครับ อืม ครับ
อย่างแท้จริง พอเรารู้ความรักเราก็จะเริ่มบอกรักได้
อืม
คนดีเยอะมากนะคะ ที่กอดพ่อแม่ไม่แนบแน่น
ครับ
ให้เงินแทนเพื่อที่จะได้ไม่ต้องรู้สึกผิดว่าตัวเองไม่สามารถอยู่กับพ่อแม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นนะคะทันทีที่น้องกวางอ่ะกลับไปกอดบอกรักแม่ เขากลายเป็นคนเป็นเด็กที่รวยมหาศาลขึ้นมาเลยในทันที
ก็ดูเหมือนเป็นเรื่อง ที่มันไม่ยาก
ใช่
ครับ
เป็นเรื่องที่ราวกับปาฏิหาริย์เราไม่น่าเชื่อ
ครับ
แต่บังเอิญว่าทุกคนที่ทำอ่ะเขาทำสำเร็จ
นี่
ทันทีที่คุณรักพ่อแม่ชีวิตเราอ่ะจะดีขึ้นในทุกด้าน
โอ้โห
อีกคนนึงคือน้องป๊ออะค่ะ
อืม
ครับ
อกหักมามาเรียนกับครูอ้อยเพราะว่าอยากหายอกหัก
อืม
ก็หาย
อยากหาย
อยากหา
อยาก
อกหัก
รักแท้อยากหารักแท้
หายอกหักใช่ค่ะอยากหายรักแท้
เออ
ก็หายอกหัก ภายในเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมง แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือเขาไปเห็นภาพว่าทุกคนนะคะครูอ้อยจะบอกว่ากติกานะคะสาม หนึ่งรักและดูแลครอบครัว
ครับ
สองอะค่ะรักษาใจในแดนบวกแล้วสามทุกคนต้องมีเป้าหมายให้ตัวเองมั่งคั่ง
อืม ครับ
แล้วก็ทำมันให้สำเร็จ คุณป๊อดีไซน์เขาก็คิดว่าทำอะไรดีนะฉันไม่มีอาชีพฉันไม่เก่งอะไรเลย
ครับ
งั้นครูสั่งปุ๊บเอาเป็นดีไซเนอร์กันแล้วกัน
อ่า
วันนี้ค่ะน้องป๊ออะดาราใส่เสื้อผ้าเขาเยอะมาก
อืม
อือหื
ภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งปี
อ
กลายเป็นดีไซเนอร์
ค่ะ ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
นี่คือ
นี่คือเสื้อผ้าที่น้องป๊อออกแบบ
ก็สวยด้วย
โอ้โห
ค่ะ
นะ
อ่า
เอาก็ต้องมีฝีมือด้วยนะคะครูอ้อย
แล้ว ตอนแรกเลยยังวาดรูปไม่เป็นไม่เคยเรียนเรื่องการดีไซน์ตัดเย็บอะไรเลยค่ะ
ครับ โอ้โหสวยนะเนี่ย
โอ้โห
แต่อาทิตย์หน้าค่ะจะไปโชว์ในฐานะดีไซเนอร์ไทยที่ประเทศเอ่อที่กรุงเวียนนา
อื
ค่ะ
ค่ะ
ม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ มีหลากหลายเรื่องราวนะคะที่เขียนอยู่ในนี้ไม่ว่าจะ
ครับ
ค่ะ
เป็นพลังในเรื่องของความรัก
อืม
ความกตัญญูไปจนถึงการค้นหาตัวเองค่ะครูอ้อยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
หลายเรื่องที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความกตัญญูแต่บางบทนี้เมื่อสักครู่นี้ซีได้เปิดอ่านนะคะบอกว่า
ค่ะ
เอ่อบางทีคนเราอย่าทำเหมือนใส่ฟันปลอมคือเอาฟันปลอมคนอื่นมาใส่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เด็กบางคนบอกว่าเราไม่สามารถซิงก์กับพ่อแม่ได้หมายถึงพูดคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
ครับ
ค่ะ
บางทีก็เกิดความขัดแย้งบ้างแบบนี้เราจะกตัญญูได้ยังไง
อืม
ค่ะคราวนี้ค่ะความขัดแย้งระหว่างลูกกับพ่อแม่เกิดขึ้นได้แต่เราอะค่ะไม่จำเป็นต้องเก็บความรู้สึกอันนั้นนะคะเอาไว้บั่นทอนของตัวเอง
ครับ
อืม
หรือเมื่อกี้ที่คุณซีพูดถึงอะค่ะครูอ้อยบอกว่าคนทุกคนนะคะมีความฝันแต่ถ้าหากว่าเราเอาความฝันของคนอื่นมาสวมทับให้ตัวเอง
อืม
ค่ะ
ใช้ชีวิตเอ่อเป็นการมีชีวิตเพื่อมีความฝันของคนอื่น
ครับ
เราจะรู้สึกเหมือนเอาฟันปลอมคนอื่นมาใส่ซึ่งมัน
อืม
อืม
น่า ไม่มีความสุขเลยในชีวิต
ครับผม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ที่เราคุยกันน่ะคือครูอ้อยเชื่อว่าทุกคนน่ะคู่ควรที่จะค้นพบว่าเราเป็นใคร
ครับ
เราจะประสบความสำเร็จยังไงแล้วมีชีวิตทุกวันอย่างมีพลังค่ะ
อืม
นี
ครูอ้อยครับ วันนี้น่าเสียดายมากคืออยากคุยกับครูอ้อยอีกนะครับ
่
มีโอกาสน่าจะเชิญครูอ้อยมาอีกรอบหนึ่งวันนี้สองประเด็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนังสือเข็มทิศชีวิตฉบับรวยสุข ขายแล้วที่
ค่ะ
เซเว่น อีเลฟเว่น
ยี่สิบเก้า
ค่ะ
บาทเองนะคะแต่ว่า
อันนี้พูดเลยว่าครูอ้อยขาดทุนแน่นอนนะ
เป็น
อ๋อ
ฮะ
ฉบับย่อนะคะเอาซื้อกันเยอะๆไม่ขาดทุนนะ
มีคนช่วยค่ะ
แต่ขณะเดียวกันครับ นอกจากหนังสือเล่มนี้จะเป็นจุดจุดประกายให้การคลายปมเกิดขึ้นครูอ้อยฝากนิดนึงครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอยากจะไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งในคลาสเรียนกับครูอ้อย
ค่ะ เออ
จะติดตามได้ที่ไหนยังไง
อันนี้ถามส่วนตัวด้วยนะคะ
ค่ะก็เอ่อติดตามในเพจ
อ่า
Facebook นะคะเข็มทิศชีวิตฐิตินาถ
ครับ
ณ พัทลุงได้ค่ะ
ชื่อตรงๆเลยนะฮะเข็มทิศชีวิต
ค่ะ ฐิตินาถ ณพัทลุง
ทิตินาถ ณพัทลุง
search เป็นภาษาไทยได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
เลยนะคะ
อืม
หรือว่าหาคำว่าเข็มทิศจิตใต้สำนึกก็ได้
ก็จะเจอ
ก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมอ่ะวันนี้ทางรายการบ้านพระรามสี่ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครูอ้อย และวันนี้มีเข็มทิศชีวิตฉบับรวยสุขมาฝากกันด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ได้ข่าวว่า ยี่สิบ รางวัล โอ้โห
ค่ะ
เยอะเลยนะฮะ ถามง่ายๆเลยครูอ้อยถามว่าอะไรดีครับอ่า
ค่ะ ถามว่าวันเอ่อคุณผู้ชมรู้สึกว่าชีวิตตัวเองมีความสุขตอนไหนบ้าง
อ้าวง่ายๆอย่างนี้เลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
มีความสุข
ตอนไหนบ้าง
ตอนไหนบ้าง
อ่า
ค่ะมีความสุขตอนไหนบ้าง
นะคะเอาตอบกันเข้ามาใน
ครับ
ค่ะ
แฟนเพจของบ้านพระรามสี่นะคะ เราจะแจก
ค่ะ
สิบเจ็ดนาฬิกาเหมือนกันนะคะก็จะคัดเลือกผู้โชคดีนะ
ครับ
เดี๋ยวให้ครูอ้อยช่วยไปไลค์คอมเมนต์ที่ครูอ้อยรู้สึกว่า เขามีความสุขกับชีวิตเขาจริงๆเนาะ
ได้เลยค่ะ ได้ค่ะ
คือคำ
เอาแบบนั้นดีกว่า
คำตอบไหนที่เราเห็นแล้วเราก็ยิ้มไปด้วยนะอ้าวนะครับ
ค่ะค่ะ
วันนี้ขอบคุณครูอ้อยด้วยนะฮะขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ค่ะค่ะสวัสัดี
บ
ะ
ค่ะ
ครูอ้อยมาได้อีกมาได้บ่อยๆเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นะฮะ
เพราะว่ามาแล้วเราก็รู้สึกว่าเราได้เรียนรู้คู่มือมนุษย์ที่ดีขึ้นอะ
คลายปมคลายปมคลายปมตอนนี้
เข็มทิศชีวิตของจริงเลย
ต้องคลายปมเวลาก่อนเวลาช่วงนี้จะกัดจริงครับ พักสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาอยู่กันต่อครับ
อยู่ด้วยกันที่บ้านพระรามสี่